สิ่งที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะฮะรถมาใหม่ๆเลยรถปี ยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตร YARIS ATIV ตัว Entry นะคุณผู้ชมนะครับเอาไว้ง่ายครับ warranty Toyota Motor เหลือแน่นอนนะครับตัวปี ยี่สิบ เนี่ยของเจ้าตัว Yaris เนี่ยจะไม่มีตัว J ตัว E ตัว G ไม่มีแล้วจะมี Entry Mid High นะครับฟังก์ชันทุกอย่างก็จะรวมจัดสรรรวมกันมาในเกียรติรุ่นแต่ละรุ่นก็จะคล้ายๆกันไปนะฮะนี่ครับเอาไว้ง่ายสรรพคุณมันรู้ดีอยู่แล้วครับอีโคคาร์เครื่องยนต์พันสองสี่สูบเน้นใช้งานราคาประหยัดอันนี้การันตีเลยนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะครับเช่นเคยครับตัวป้อมๆอย่างนี้ครับปักอุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับและพามาพบกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสิ่งที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะฮะรถมาใหม่ๆเลยรถปี ยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตร YARIS ATIV ตัว Entry นะคุณผู้ชมนะครับเอาไว้ง่ายครับ warranty Toyota Motor เหลือแน่นอนนะครับเขา warranty ไว้ที่สามปีหรือว่าแสนโลคันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยก็ได้เหลือหนึ่งปีเต็มๆใครอยากฟรีดาวน์ได้เลยพี่แจ้งราคารวมโปรเลยแล้วกันนะฮะจองมา หนึ่งพัน ได้ส่วนลด ห้าหมื่น ราคาสุดท้ายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทใครอยากฟรีดาวน์ใครไม่มีคนค้ำประกันคันนี้เลยพี่ผ่อนเพียงแค่ หกพันห้าร้อย บาทเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทการันตีว่าจบคนเดียวแน่นอนใครอยู่ต่างจังหวัดแจ้งกันเลยส่งไฟแนนซ์ไม่เซ็นฟรีถึงหน้าบ้านบริการส่งรถมีนะฮะและมาดูของกันก่อนเลยใครดูและระหว่างดูและชอบนะอย่าลืมโทรเข้ามาด้านล่าง add ไลน์มาก็ได้อยากดูรูปนิ่งได้เลยแต่อยากดูภาพเคลื่อนไหวในนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็ได้เห็นว่าหน้าเนี่ยเปลี่ยนแล้ว ตัวปี ยี่สิบ เนี่ยของเจ้าตัว Yaris เนี่ยจะไม่มีตัว J ตัว E ตัว G ไม่มีแล้วจะมี Entry Mid High นะครับฟังก์ชันทุกอย่างก็จะรวมจัดสรรรวมกันมาในเกียรติรุ่นแต่ละรุ่นก็จะคล้ายๆกันไปนะฮะเอาง่ายๆเลยละกันคันนี้หน้ากันชนหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนลายเปลี่ยนโนแบ็กแซมเข้ามาให้ดีไซน์ดีสไตล์สปอร์ตมีมากขึ้นครับไฟหน้าฮาโลเจนตามปกติรถคันนี้ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วมไม่มีสีเดิมไม่เคยกลับไม้ไม่เคยกอไม้ห้าหมื่นกิโลเมตร warranty ศูนย์เหลือครบๆนะครับบริเวณร่องไฟต่างๆเท่ากันหมดพี่ตากล้องทะแยงมุม สี่สิบห้า องศาเฉียงเฉียงไปได้เลยครับรถคันนี้ body สวยมากสีเดิมๆ standard นะฮะใครอยากหาได้รถปีใหม่ๆการันตีเลยคันนี้ป้ายแดงขายอยู่ ห้าแสน กว่าบาทนะฮะวันนี้เหลือ สามแสนเก้าหมื่น ไมล์ห้าหมื่นใครซื้อสดเดี๋ยวไม่เก็บ VAT ไม่โอนอ่ะไม่ต้องจ่ายค่า VAT ไม่ต้องจ่ายค่าโอนให้ด้วยนะฮะนี่ครับเอาไว้ง่ายสรรพคุณมันรู้ดีอยู่แล้วครับอีโคคาร์เครื่องยนต์พันสองสี่สูบเน้นใช้งานราคาประหยัดอันนี้การันตีเลยนะใครอยากได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ตัวจริงรถอ่ะ สวย ไม่ได้พูดแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดนะครับคือเราอยู่กับรถมานานเรารู้อะแบบเนี่ยมันสีเดิมมันเท่ากันร่องไฟมันเท่าดูไกลๆก็รู้เลยรถมันไม่ได้ขัดสีขัดสีหน่อยอะเสน่ห์มันจะขึ้นมากนะมันจะมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะคันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตดูด้านท้ายรถหน่อยได้กันนะฮะช่องเก็บสัมภาระเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กนะฮะ เนี่ยรถยังไม่ได้ล้างเลยครับดูดีดูง่ายด้วยจริง รถไม่ได้ล้างครับดูง่ายมากนะฮะนี่ดูบริเวณช่องต่างๆนะฮะมีโดนมีอะไรหรือเปล่ามีคราบสีมีคราบคราบเยิ้มๆของแลกเกอร์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีนะคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะแล้วก็อันนี้เลยนี่พวกบริเวณตัวร่องต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะฮะไม่มีคราบสีเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบครับอันนี้ก็คราบน้ำสิ่งสกปรกเยอะหน่อยนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเค ปะขออนุญาตนะฮะ ไปเลย ปะอันนี้ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะฮะอันนี้ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะฮะอันนี้ให้ดูเลยความเรียบความเนียนความสวยงามช่องไฟทุกอย่างเท่ากันหมดนะบริเวณด้านท้ายครับนั่งสี่คนสบายนักศึกษาไปเรียนต้องการ save cost save ค่าใช้จ่ายสบายเลยครับเบาะเป็นลายอ่า piano black two-tone ให้ด้วยนะฮะนี่เลยสวยๆมีให้ ฟรีดาวน์ หกพันห้าร้อย บาทเงินดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องเลยนะฮะเงินเดือนถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับส่วนอาชีพอิสระก็มาได้เลยครับรับทุกอาชีพเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยน feel จากตัวที่เป็นเกียร์รุ่นก่อนปี ยี่สิบ นะฮะอันนี้ก็ตัวปุ่มแอร์มือหมุนเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่แล้วอ่ะก็จะเป็นแบบใหม่ปรับแบบใหม่มาให้แล้วแล้วก็มีไฟโชว์ในเรื่องของการคาดเข็มขัดหมดด้วยแล้วกันนะฮะและส่วนตัวหน้าจอตรงนี้นะฮะอ่ะตัวหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่า piano black ตัดกับสีขาวอมฟ้าให้นะครับภายในก็ยังเป็นสีดำสวยๆเป็น standard อยู่นะอันนี้นะแอร์แบ็กเจ็ดตัวครับตามสไตล์ยาริสของเขานะฮะเลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตรครับ พวงมาลัยเดิมไม่ลอกไม่มีร่อนนะฮะตัวหน้าจอนี้เออลืมพูดนะครับบลูทูธได้นะฮะรับสายวางสายกันได้นะฮะปุ่มรับสายวางสายตรงนี้ก็มีให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไมล์ห้าหมื่นปียี่สิบฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทคนขับไม่ต้องมีนะฮะระบบ Stop and Start ก็มีให้อ่าอันนี้ก็ระบบ standard พื้นฐานของ Eco Car ของเขานะฮะ Traction Control การลื่นไถลมีให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันหน่อยครับ เครื่องยนต์อ่าพันสอง รถสี่สูบ วิ่งดีกว่าพวก model year ปีก่อนครับเพราะเป็นเครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ อี แล้ว ก็วาล์ว ไอ ดี จะควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ย วิ่งดีจริงเปล่าจริงลองแล้ว ลองแล้วดีจริงดีกว่าตัวก่อนเยอะนะฮะ อ่ะ วี วี ที ไอ อี ครับ Variable Valve Timing Electronic นะครับเป็น Valve ไอ ดี ควบคุมแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ง่ายเสถียรมากขึ้นรอบเปิดตรงมากขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวว่ากันเรื่องข้อมูลเชิงลึกข้างในนะฮะอันนี้ก็ในเรื่องของบริเวณโครงสร้างพวกนี้เดิมหมดฝากระโปรงไม่แกะไม่ทำไฟหน้าเดิมโครงสร้างเดิมคานเดิม เครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเพราะโตโยต้าเขารับประกันอีกด้วยนะฮะว่า warranty ตั้งแต่วันออกรถสามปีแสนโลมีให้ warranty เพอร์เฟคคาร์ ของเราก็มีให้ด้วยนะครับแบตลูกใหญ่ครับเพราะว่ามีระบบ Stop and Start มาให้แบตเตอรี่ต้องเป็นลูกใหญ่หน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่ะเน้นโครงสร้างเอาไว้ง่ายเดิมครับพี่ถ้าเจอพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกอไม้ยินดีซื้อคืนเต็มราคาใครอยากดูของแถมเพิ่มเติมนี่ช่วงนี้มาถึงแล้วนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะเจ้า Toyota Yaris ATIV นะฮะเกรดรุ่น หนึ่ หนึ่งจุดสอง R Entry นะฮะ คันนี้ปี ยี่สิบ เลขไมล์ห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทตามสัญญา ของแถมเพิ่มเติมจัดเต็มๆ เน้นๆเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยน ไส้กรองเปลี่ยน บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีให้ หนึ่ง ปีเต็มๆให้ด้วย ถ้าเจอพลิกคว่ำจมน้ำก็ใหม่ซื้อคืนเต็มราคาให้ด้วย ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ อยากดูรูปนิ่ง add ไลน์มาได้เลย หรือโทรมาได้เลย ชอบแนวนี้แบบนี้มาที่เต็นท์ได้เลยลาซานแปดเจ็ดติด บี ที เอส แบริ่งบอกมาหาปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปขออนุญาตสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่อง Perfect Car ของเรากันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยคันนี้รถดีน่าใช้งานมากนะครับผมครับ สวัสดีครับ